สิ่งที่บีบคั้นจิตใจของชีวิตเราให้แทบจะทำใจไม่ได้นั่นก็คือการพลัดพรากจากคนรักพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ พลัดพรากจากผู้ที่มีพระคุณพลัดพรากจากผู้ที่มีความสำคัญกับชีวิตกับจิตใจของเรามันก็คงจะเป็นสิ่งที่บีบคั้นชีวิตให้เรานั้นเกิดความทุกข์ ทรมานไม่จบไม่สิ้น มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ให้มองความธรรมดาอย่างหนึ่งที่เราได้มองหรือไม่ว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา เราย่อมพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป เป็นธรรมดา เราต้องพิจารณาคือได้นึกสิ่งนี้อยู่เนืองๆนึกอยู่เรื่อยๆนึกอยู่ทุกวัน ไม่ใช่นึกให้จิตใจห่อเหี่ยว แต่นึกเพื่อให้จิตใจมีกำลังแล้วก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันในธรรมชาติของมัน ต้นไม้มันมีแต่ต้นกล้าเติบโตไปเป็นต้นใหญ่สุดท้ายมันก็ต้องตายของมัน มันเป็นธรรมดาเราเห็นใบไม้ตอนแรกมันก็เขียวต่อมามันก็เหลืองต่อมามันก็แห้งมันก็ตกลงไปมันเป็นธรรมดาของมัน ชีวิตก็เช่นเดียวกันเราต้องให้เข้าใจมันเป็นธรรมดา หากจะเศร้าโศกเสียใจรู้สึกบีบคั้นอัดอั้นในใจใดๆก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องเข้าใจความเป็นจริงว่านี่คือธรรมดา ความไม่แน่นอนมันปรากฏให้เราเห็นนี่คือธรรมดา หากเราจะหนีความเป็นธรรมดาขออย่าให้มันเป็นแบบนี้ขออย่าให้เกิดแบบนี้ขออย่าให้เกิดการสูญเสียขออย่าได้ตายจากกันขออย่างนี้ขออย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมะที่ต้องสอนตัวเรา เราเองวันนี้หากจะเสียใจแต่วันหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจ เสียใจได้แต่เราก็ต้องเข้าใจด้วย เสียใจวันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยเสียใจวันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ละวันจะเสียใจแต่ให้มีความเข้าใจด้วย มีพลัดพรากเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาย่อมพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปนี่ก็เป็นธรรมดาให้พิจารณาเป็นเนืองๆและได้ฝึกใจจากการทำสมาธิหน่อยให้มันมีพลังของใจหน่อย ให้มันได้เกิดสติเกิดปัญญาได้เข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริงเสียหน่อย มิใช่จะเข้าข้างแต่ความเศร้าโศกมิใช่จะเข้าข้างแต่ความเสียใจของความสูญเสียว่าทำไมต้องเกิดแต่กับเรา เปล่าเกิดกับทุกคนหนีไม่พ้นเป็นธรรมดา สมาธิทำให้เราเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริงเพราะมีแรงของใจ